ໂດຍ ກາບສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກັນເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີ. ຕອນນີ້ກໍມາພົບພໍ້ນ້ອງແຫຼອີກແລ້ວເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ພົບພໍ້ນ້ອງແຫຼຕອນນີ້ກໍຢູ່ບ່ອນເອົາຟືນ ບ່ອນໄມ້ເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ບ່ອນເຂົາເຈົ້າດຸດຢູ່ນອກທາງເລີຍ. ບັດນີ້ທາງອ້າຍທົງເພິ່ນກໍມາແກ່ຟືນໃຫ້ທາງແມ່ເຖົ້າເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເປັນລົດສຸດທ້າຍແລ້ວເນາະ. ພໍດີເປັນສອງລົດມື້ນີ້ ຟືນແມ່ຕູ້ເພິ່ນເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ ເພິ່ນກະບໍ່ມີຄົນແກ່ໃຫ້ ກໍເລີຍໃຫ້ອ້າຍທົງເພິ່ນມາແກ່ໃຫ້ພີ່ນ້ອງ ຢູ່ນອກທາງບ່ອນເຂົາເຈົ້າດຸດໃໝ່ອີກບັດນີ້. ໂອ້ ກະເບິ່ງກະຄືຊິພໍໄດ້ຢູ່ຟືນກະໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ດຸດເຂົ້າໄປເລິກເຂົ້າໄປໃນພຸ້ນ ຈັກວ່າສຸດ. ເອົາຂຶ້ນແລ້ວປະມານຍັງບໍ່ເຕັມຄັກເນາະພີ່ນ້ອງ. ເອົາຂຶ້ນເບິດນີ້ກະໜ້າຈະເຕັມລົດແລ້ວ. ເບິ່ງລົມພັດບັກແຮງໆ ພີ່ນ້ອງ. ຢູ່ນອກທາງເລີຍ. ມາເອົາກະຍັງເອົາຂຶ້ນກໍບໍ່ໄດ້ງ່າຍເດ້ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າໄມ້ມັນຍາວ ກໍຕ້ອງໄດ້ຕັດກ່ອນ ເພາະວ່າຢ້ານມັນເອົາເມືອຍາກ ໄປເກາະລົດເຂົາ ຢ້ານໄປເກາະເຮືອນເກາະຊານເຂົາ. <laughs> ທາງມັນກໍຫອມເດ້.
ທາງໄປກໍມັນມີຮ້ານເຂົາບໍ່ໄດ້ຮ້ານ.
ແມ່ນ ມັນແບບໄມ້ມັນຍາວ ຢ້ານໄປເກາະນັ້ນເກາະນີ້. ສະບາຍດີອ້າຍທົງ.
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ
ສະບາຍດີນະ.
<laughs> ຜ້າກໍບໍ່ໄດ້ຖືມາ ຖືມາແຕ່ເລື່ອຍ. ຄ່ຳແລ້ວແດດກໍອອກແລ້ວເນາະ ບັດນີ້ເນາະ. ດຽວຄ່ຳແດດກໍຊິບໍ່ມີ. ຊ້ອນຄັກໆ ໃຫ້ມັນເຕັມລົດຄັກໆ.
ດຽວບໍ່ຊ້ອນຄັກ ແມ່ເຖົ້າວ່າ ແມ່ເຖົ້າວ່າ ໂອ້ ບໍ່ຊ້ອນໃຫ້ມັນຄັກໆແດ່. ເຂົາຮ້າຍແລ້ວແຫຼະ ຊ້ອນຄັກໃຫ້ລາວ.
ມາເອົາຢູ່ໃກ້ເດ້ເນາະ.
อ้ายธงก็ได้เอาขึ้นผู้เดียวพี่น้อง ไม้ก็หนักๆ เบิ่งแต่สีหน้าอ้ายธงก็ฮู้
ขึ้นบ่ได้
ไม้มันหนัก โอ้ ลมก็บักแฮงๆ
น้ำปัก ย่านมันบ่เต็มรถได้นี่
เต็มอยู่ดอก
กะว่าเต็มบ่น้องเนี่ย
เต็ม แจบคัก อันใส่แจบๆ ให้ลาวเนาะ
อยู่พุ้นก็มีกองน้อยหนึ่ง
อันนั้นก็แม่นบ่
แม่น
เออ อยู่พี้แล้วเขาก็คือสิจูดคือกันกับอยู่พุ้นอยู่บ่เนาะ เขาก็สิจูดอยู่บ่นี่
เบิ่งปั๊มน้ำมันใกล้ๆ นี่ เขาสิจูดมัน
เออ เขาบ่จูดเนาะ
ปั๊มน้ำมันใกล้ๆ เขายัง
มันใกล้ปั๊มน้ำมันเนาะ เบิ่งลม ตัวใดมันยาว อ้ายธงมันก็เอาเลื่อยตัด
โยนเชือกมาดูน้องหน่อย
เบิ่ง เบิ่ง สูกซอย คือกว้างเติบเด้นี่เขาเจ้าดุด มาโดยเนาะพ่อแม่พี่น้องทางน้องแหล่ก็สิไปเอาขึ้นซอยไอ้ธงเพิ่นก็เพราะว่าไม้กันมันหนักแฮงเนาะพี่น้องเพิ่นเอาขึ้นผู้เดียวโดนเติบเลย ไปเจอกันอยู่เตาถ่านหมดเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนเอาพื้นลง มาโดยเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดแล้วบาดนี้ หลีกรถกัน เต็มรถค่ะขนาดเชะเชะโอ้ย มานี่กันเลยเนาะ มาตันทางรถผู้สวนเลยพี่น้อง ถ่านเพิ่นควัดเบิดแล้วมีแต่สิกองใหม่ พาแอนนามาเอาพื้นลงพี่น้อง เอาลงนี่วะ ก็ได้ว่าเอาลงอยู่พี่
เอามาพี่เป็นเลิศน่ะ
บ่สบายดีไหมเท่า
สบายดี
เอ้ยสวดเลยเด้เอาไว้จัน
<laughs>
เจ็บค่ะแค่ได้ฮะ
มาแล้วลงกระล่างกระลงนะ
เราว่ายันมันตั้นทางอยู่นี่
เอาลงมานี่ว่าไม่เท่า
ลงนี่แล้ว
มาแล้ว บอกฮะแกจะไปตกกับมันสมัยที่กันเอาดิ
โอ้เสือฮอนไหมเนี่ยพอแห้งอีก
มันอันนั่นมันยาว
โอ้ยหัว
มันมีแต่ต้นยาวๆเด้อเฮาเลยมาทางก็พยายามมันก็
เออแล้วมันจัดการ เออหานั่นนะค่ะ
ตอนเอาขึ้นก็บักดนๆ
เออแล้ว
ใส่บักเจ็บๆ
พื้นนี่ก็ซื่ออยู่เนาะ แต่ทางเทิงนี่มันอยากอันนั้นเนี่ย
แดงเป็นหอยเลยล่ะ เป็นใจเลยไหมเลยล่ะ
เอาเห็ดแบบบ่เหลือเลย <laughs> หยัดขึ้นหยัดขึ้นเลย
ก็เลยไป งานกำลังเจ้า คือมันไม่ได้
ทางมันสบายแน่
เสียลงซอยแล้วนี่
ถ้าว่าสร้างบ่สบายนี่คือยากแน่แหละเอาขึ้นเต็มบัดนี้บ่ได้ดอก
เออทางมันสบายทางเป็น
ทางมัน <laughs> เขาเทอันนั้นซ้ำ
นี่ไม่เห็นไม่เห็นบอกผู้เจ้าเขาฮะ
โอ้ยเจ้าของเขาดุดแล้วเขาก็ไป
บ่แล้วอันผู้เจ้าดินนั่น
เออก็เจ้าของดินน่ะแหล้ว
ไปบ่
อ่ะเขาดุดแล้วเขาก็ หนีไผหนีมันแหละ
นั่น
เขาดุดปะไว้บ่หรือว่าจั่งใดมันรกแฮง
นั่นแหละกูไม่ถามบักนะ มันว่าไปเก็บโดดมันเขาก็ชุมันก็มี อันเป็นท้อนเป็นผืนยาวของเขาเอาอะไร จะไปเอาโดดมันบอก
บ่แม่นเงาไม่ดูติเขาบ่ให้เอานะ
เอาไปดูนะ
มันมี
โอ้เด็กที่เอามาได้เอามาดู ก็เราพูดจะได้กับมันได้แล้ว
เอาไหลไหลไหล
เอา
ไหลไหล เอา หาแนวห้องติ
หาแม่จะห้องตีนมานั่น
หาแนวห้องตีนมันก่อน
เอาคุณรู้ไหมในพูด ห้องข้างหลังนี่ได้ ห้องตีนข้างหลังนี่ เราห้องตีนนี่ห้อง
เดี๋ยวเอามันก้อนอันนี้ก็ได้นี่ห้องเบื้องหนึ่งก็อยู่ดอก
นั่น
เอาได้ละเดี๋ยวเราห้องตีนหนึ่งละ หล่นไหลเมื่อกี้
มันลายไปห้องพูด
ไหลไปฮอดพุ่นเอาลงหมองพุ่นคือเก่า
แม่ไปห้องน้องช้าพี่ห้อง
มันสิถอยไปทางกองพื้นเบื้องนั่นแล้วดิ ตอนก็เอามาวังอันเช้านี่วังเที่ยง เฒ่าเลยได้นี่ ຄືວ່າຍັງເຫຼືອຫຼາຍຢູ່ ຍັດໃສ່ ຍັດໃສ່ ຄືຢູ່ແລ້ວເທິງພື້ນມັນນະ.
ເບິ່ງນີ້ກໍເອົາລົງ
ອັນນີ້ບໍ່?
ເອີ ກໍໄງລົງຊິກ່ອນ ມັນ
ດຽວເອົາເບື້ອງນີ້ລົງກ່ອນນະ.
ຄືບໍ່ໄດ້ຊອງຄືເຮົາຫັ້ນເອງ.
ຮ້ອນຫຼາຍພຸ້ນ ກໍເລີຍຍັດໃສ່ ຍັດໃສ່ເລີຍ. ດຽວເອົາໂຕນີ້ລົງຊອຍນີ້ ປານນະ ດຽວໂຕໃຫຍ່ນີ້. ເອົາລົງຊອຍນ້ອງແຫຼເພິ່ນແດ່ ເພິ່ນບໍ່ໄຫວ <laughs> ໃຫ້ໄປແບກເອົາ ເພິ່ນວ່າມັນໃຫຍ່ ເພິ່ນວ່າ ບໍ່ໄດ້ເອົາມາຊ້ຳ ເຮົາໄປແບກເອົາຊະ.
ມາລົງ ອ້າວ ນີ້ອີນາງ ນີ້ໄດ້
ລາກໄປລະບັດນີ້
ຕັດໄປກໍພໍຕັດແລ້ວ
ສ່ຳຊິຕັດບັດນີ້ເນາະ.
ສ່ຳຊິຮ້ອນນັ້ນລະ
ສ່ຳຊິຫອມ ສ່ຳຊິຕັດ ເອົາມາຮອດພີ້ແລ້ວ
ຕັດຊິຮ້ອນ.
ພື້ນຢູ່ພຸ້ນກໍພໍໄດ້ຢູ່ໄດ້ແມ່ເຖົ້າ ພໍໄດ້ຢູ່ພື້ນທາງ.
ນີ້ແມ່ນາໄວ້ຈອມເຮີ້ຍໄດ້ທີ່
ເອົ້າ ນ້ອງແຫຼເພິ່ນລົງແລ້ວບັດນີ້.
ກໍເອົາມາຮອດຮຽບຮ້ອຍ ກຳລັງເອົາລົງເນາະພີ່ນ້ອງ. ທາງນ້ອງແຫຼກໍເອົາລົງຊ່ອຍເພິ່ນ. ໂອ້ ສວດຄັກຂະໜາດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຈາກຄລິບນີ້ກໍທາງນ້ອງແຫຼກໍຊິຂໍໂຕລາໄປພຽງເທົ່ານີ້ກ່ອນ. ຖ້ານ້ອງແຫຼເວົ້າຜິດພາດປະການໃດກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພຫຼາຍໆ. ກໍຂອບໃຈທາງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທີ່ຮັບຊົມຄລິບຂອງນ້ອງແຫຼຕັ້ງແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບ ທີ່ບໍ່ຂ້າມໂຄສະນາ. ໂດຍຈາກຄລິບນີ້ທາງນ້ອງແຫຼກໍຊິຂໍໂຕລາໄປກ່ອນ ພົບກັນໃໝ່ໃນຄລິບໜ້າເດີ. ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ.